ดึงฉันไว้ไม่มีใครแต่ฉันก็ยังมีเธอ
สวัสดีค่ะ เที่ยวเก่งรู้ยังวันนี้เรามาแคมปิ้งกันอีกแล้วนะคะ ตอนนี้อยู่ที่สวนผึ้งราชบุรีค่ะ ที่นี่คือเอ่อเป็นลานกางเต็นท์นะคะ ที่ไร่องุ่น อุโมงค์น้ำ อยู่ติดกับน้ำตกเลย ไปดูกัน ไร่อุโมงค์น้ำสวนผึ้ง งองูหาย ตรงนี้ก็จะเป็นทางลงไปข้างล่างได้นะคะ ลงไปเล่นน้ำข้างล่างไปกางเต็นท์ ห้องน้ำก็จะเป็นห้องน้ำรวมนะคะ ดูสิ ตรงนี้ก็จะมีเป็นอ่างล้างมือเนาะ ไม่ใช่ที่ฉี่เนาะ เอ หรือว่าตรงนี้ล้างมือแล้วตรงนู้นฉี่ ไม่รู้ ก็ไปล้างจานนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่ให้กางเต็นท์นะคะ นอนกันริมน้ำเลย ตรงนู้นก็มีนะคะ แต่เดี๋ยวคืนนี้เราจะกางเต็นท์นอนกันบนนั้น วันนั้น เพราะว่ามัน <laughs> มันฝนตกนะคะ เดี๋ยวมันจะเลอะเทอะตอนกลางตอนเก็บเนาะ บนนั้นก็ดี เมื่อกี้นะคะ ก่อนที่ปุ๊กจะมาถึงที่นี่ ปุ๊กไปผิดที่ ไปเป็นลานกางเต็นท์อีกที่หนึ่งค่ะ ชื่อลานกางเต็นท์ป้าหน่อย พอดีมันใกล้ๆกันแล้วแมปมันก็พาไปทางนั้นก็เลยเข้าไป ทีเนี้ยเราก็จอดรถแล้วก็ไปเดินหาเพื่อนแล้วหาไม่เจอปรากฏว่าอ่ะโอเค ไปผิดก็เลยจะออกมาเพื่อจะมาอีกที่หนึ่ง ปรากฏว่า เนื่องจากฝนมันตกอะเนาะวันเนี้ย ดินอะดินมันดินมันยวบมันนุ่ม พอเราจะถอยรถอะล้อรถมันก็จม แล้วมันก็เลยถอยไม่ได้ แล้วคนที่เขามากางเต็นท์นอนกันที่นั่นอ่ะเขาก็รีบวิ่งมาช่วยนะ แบบมาล้อมรถกันหกเจ็ดคนมั้งล้อมแล้วก็ช่วยกันดันรถให้มันออกมาจากหลุมดินอ่ะ เออ น่ารักดี แล้วก็มาจนถึงที่นี่นะคะ เงียบสงบ ฉันจะตกไหมนะ สบาย ฝนตกแบบนี้น่าจะอากาศดีนอนเย็นสบายแน่ๆเลย เดี๋ยวคืนนี้เราไม่ได้เตรียมกับข้าวมาทำกินกันนะคะ เหมือนพี่เขามีหมูกระทะให้สั่งมั้ง ถ้ามีก็จะสั่งหมูกระทะมากิน ถ้าไม่มีก็ค่อยว่ากัน ไปเตรียมกางเต็นท์ก่อนนะจ๊ะเสร็จแล้ว คืนนี้เราจะนอนกันในนี้นะคะ นี่ เปิดเต็นท์มา แล้วก็จะเห็นวิวนี้ สบายสบาย
อร่อยอร่อยของคุณ
อะไรนะ
อูมามิ
อูมามิ ซิท นั่งลง นอน นอนสิลูก นอนลงมาลูก ชื่ออะไรนะตัวเนี้ย ฮะ ชื่ออะไรนะ เฟลลี่ อืม เฟลลี่สุดๆเลย อืม เด็กดี เด็กดี Good night.
ไม่นานมากเท่าไหร่นะ
เออ
ไม่ไม่อยู่ในในระยะเวลาถ้า
สักห้าปีอะ
อ่
ยื่นกู้พร้อมกัน
ภายในเดือนเดียวอ่ะ
า อืมกู้เสร็จภายในเดือนเดียวอ่ะ
ยังยังเช็คกันไม่เสร็จ
สองปีสามปีถึงจะหมดพอดีเลยเลย เขาบอกไม่ให้กินมะพร้าวกัดปากนะพี่บอกนะ
กินด้วยไม่เห็นปากจัดเลย
เขาจะเป็นคนอ่าใช่เขาจะบอกว่าอ๋อถ้าถ้าแท้กินอย่างเงี้ยได้เออถ้าใช้ช้อนกินได้
อันนี้อร่อย
แต่เขาบอกว่าไม่ให้เอาปากกินกับฝา
นี่อ้อยเอามันจะบาดปาก
พูดที่ดีหน่อยไม่กินเลย
มัน
อันนี้คนโบราณเขาพูดอย่างนี้
มันจะบาดปาก
แต่จริงๆใช่ตัวบาดปาก
กะลามันจะบาดปาก
เพราะว่าถ้า
อร่อยอ่ะ
ถ้าเฉาะๆมามันจะนี่มันมีความคม
อร่อยจังเลย อะไรก็อร่อย อร่อย
เก็บเต็นท์เรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้ก็จะเป็นวันที่เราจะกลับกันแล้ว เดี๋ยวจะมาเดินเล่นชมพื้นที่รอบๆนิดนึง เมื่อคืนนอนหนาวนะ หนาวเลย อากาศดี มีแต่เสียงน้ำตก ตรงนี้นะคะ เขาก็จะมีเป็นแคร่ ให้เอาเต็นท์มากางได้นะคะ มีเปลยวนให้นอนด้วย ตรงนี้ก็มีอีก พอเดินเข้ามาลึกๆหน่อยก็จะไม่ค่อยมีเสียงน้ำตกแล้วนะคะ เพราะว่าตรงนี้มันจะเป็นน้ำนิ่งๆละ แล้ว ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณที่เป็นห้องน้ำรวม ตรงนี้ก็กางเต็นท์ได้นะ เราได้เวลากินกันอีกแล้วนะจ๊ะ
ผมชอบเดินตัดหน้ากล้อง
เกลียดเสียงแบบนี้มากเลยอะ
เมื่อกี้มีองครักษ์ไปเล่นน้ำด้วย เจอที่ร้านอาหารเนาะ โอเคเดี๋ยวเราจะกลับกันแล้วนะคะ เรียบร้อย เก็บของเก็บกวาดให้เรียบร้อยเลยนะจ๊ะ คุณพี่ไข่ค่ะ ก็เดี๋ยวจะกลับกรุงเทพกันแล้วค่ะ แต่ว่าจะแวะกินข้าวที่ร้านอาหารครัวปฏิพัฒน์เห็นเขาบอกว่าอร่อย เจอกัน เจอกันที่ร้านเนาะ โอเคค่ะ น็อกน็อกแชร์โลให้ด้วยนะคะ
ส่งไปแล้วนะคะเที่ยวเก่งรู้ยัง
เที่ยวเก่งหรือยัง
เย้
บ๊ายบาย รถ ไป ได้เวลาค่ะ ก็จบไปเรียบร้อยนะคะกับทริปแคมปิ้งที่สวนผึ้งราชบุรีค่ะ ที่นี่คือไร่ไร่อุโมงค์น้ำนะคะสวนผึ้งราชบุรีเอ่อค่ากางเต็นท์คนละสองร้อยบาทเท่านั้นนะคะ แล้วก็เขาก็จะมีจุดให้กางเต็นท์ เยอะพอสมควรเอ่อเงียบสงบนะคะ แล้วก็จะมีพวกเป็นเหมือนเป็นเป็นแคร่ให้เราไปกางเต็นท์ได้มีร่มนะคะ เผื่อว่าฝนตกแดดร้อนอะไรเงี้ยแต่ว่าแดดไม่ค่อยโดนเพราะว่าตรงเนี้ยต้นไม้เยอะนะคะ เราก็อยู่ใต้ร่มไม้กัน แต่ตอนนี้ร้อน <laughs> เพราะว่าเก็บของขึ้นรถ โอเค เจอกันใหม่ทริปหน้านะคะสำหรับวันนี้ลาไปแล้ว บ๊ายบายนะคะ ติดตามด้วยนะคะ กดไลค์ กดแชร์ subscribe กันให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่กับทริปหน้ากับเที่ยวเก่งรู้ยัง บ๊ายบาย